ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าผ่านไปตั้ง 10 นาที ตอนนี้เรายังไม่ได้ผู้ชนะเลย งั้นเจ้าสาวแต่ละคนคงต้องเอาสินสอดมาแข่งกันแล้วล่ะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะใจเจ้าบ่าวได้หรือไม่
สุดหล่อถ้าคุณแต่งงานกับฉันตอนเนี้ยคุณเห็นสินสอดทั้งหมดนี่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด 3 ล้านบาท เครื่องเพชร10 กะรัตโฉนดที่ดิน 100 ไร่ รถ BMW คันละ 5 ล้านบาท แล้วก็รถเบนซ์อีก 5 ล้าน อ๋อ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีก120,000จะเป็นของคุณในทันที เพียงแค่คุณเรียกชื่อฉันเฟอร์รารี่ <laughs> คุณก็จะได้ไปทุกอย่างเลย อ๋อ แต่ฉันมีกฎเพียงหนึ่งข้อ คุณห้ามนอกใจฉัน ต้องมีฉันคนเดียว และต้องอยู่กับฉันตลอดไป แล้วคุณจะรวยแบบไม่รู้ตัว แบบที่คาดไม่ถึงเลยอะ ขาบาป
ฉันว่าคุณแต่งงานกับฉันดีกว่าค่ะ ฉันน่ะมีทองให้คุณเลือกหลายแบบเลยนะคะ เลือกได้ทั้งร้านเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่ คุณก็แค่เข้าไปในร้าน เลือกเลือกจิ้มจิ้มเลือกได้เลยค่ะ
นี่ป้า แบบป้าเนี่ยนะ ฉันว่าป้าแต่งไปอ่ะ ก็เป็นภาระเขาเปล่าๆละมั้ง
นี่ เธอบูลลี่เหรอ สมัยเนี้ยความรักมันไม่เกี่ยวกับอายุอย่ะ
ชิ ทำมาเป็นพูดดี
อ๋อและฉันก็มี iPhone 15 Pro Max 1 เทราไบต์สีไทเทเนียม ราคา 66,900 ฉันมี 2 เครื่องด้วยนะคะ เครื่องหนึ่งอ่ะเอาไว้ให้คุณโทรหาฉัน ส่วนอีกเครื่องหนึ่งอ่ะเอาไว้ให้คุณโทรหากิ๊ก ฉันน่ะใจกว้างค่ะ
ทำเป็นอวด ยังไม่ได้เศษเสี้ยวของความรวยของฉันแหละ
ส่วนฉัน ฉันไม่มีอะไรสู้สองคนนี้ได้หรอกค่ะ ฉันเป็นแค่เด็กบ้านนอกเท่านั้น ที่บ้านทำสวนอะโวคาโด ฉันมีแค่อะโวคาโด ความรักและความจริงใจที่จะมอบให้กับคุณค่ะ คุณแต่งงานกับฉันนะคะ นะคะ
ว้ายแค่เด็กบ้านนอก เน่อย่ามาทำใส่ซื่อหน่อยเลย ความรักอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ คนสมัยเนี้ยเขาไม่กัดก้อนเกลือกินกันละ มันแข็ง เราจำเป็นต้องมี เงิน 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 เงินเท่านั้นที่ knock everything ความรักอย่างเดียวอ่ะมันกินไม่ได้หรอกนะจ๊ะจะบอกให้เพราะฉะนั้นแล้วคุณเทสอ่ะต้องแต่งงานกับฉัน เพราะว่าฉันรวย โอเค แต่งงานกับฉันเถอะนะคะ ฉันจะไม่ทำให้คุณต้องลำบากแน่นอนค่ะ
แต่งงานกับฉันดีกว่าค่ะ ฉันมีทองค่ะ
แต่งงานกับฉันเถอะนะคะ ฉันมีอะโวคาโดค่ะ แต่งกับฉันดีกว่า แต่งกับฉันดีกว่าค่ะอะโวคาโดสวนฉันอร่อยมากเลยนะคะ มีฉันทำปุ๋ยขี้วัวนะคะปุ๋ยฉันดีเลยค่ะ ไปกินอะโวคาโดกับฉันนะคะที่
ผมรู้ตัวดีครับ ว่าผมมันหล่อเลือกได้ แต่ถ้าพวกคุณอยากจะแต่งงานกับผม ผมมีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อ
อะไรเหรอคะ
หล่อเลือกได้จริงๆ อุ้ย คือสาวๆครับ พอดีว่าน้องชายของผม เพิ่งประสบอุบัติเหตุมาน่ะ ทำให้ขาของเขาไม่สามารถใช้การได้อีกแล้วครับ ใครก็ตามที่สามารถดูแลน้องชายของผมได้ ผมจะให้น้องชายของผมแต่งงานกับคนคนนั้นครับ
อะไรนะ ให้แต่งงานกับคนพิการเนี่ยนะ อีฉันไม่เอาด้วยหรอก วันหลังอะก็บอกให้มาเร็วๆกว่านี้สิ เสียเวลาจริงๆ ฮัลโหล พี่อาร์ตเหรอคะ เดี๋ยววันนี้เราไปหาอะไรอร่อยทานกันนะคะ อยากได้โทรศัพท์ใหม่เหรอ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันซื้อให้
ถึงแม้ว่า ฉันจะรักคุณมากแค่ไหนอะแต่ถ้าให้ฉันต้องมาดูแลคนพิการแบบคุณอะแล้วก็มาคอย เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแบบเนี้ยฉันไม่เอาหรอก ฉันขอร้องอี
แล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาล่ะที่คุณบอกว่ารักผมคุณรักผมมากไม่ใช่เหรอ มันไม่มีความจริงเลยใช่ไหม คุณตอบผมมาสิ
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นแต่ตอนนี้เวลานี้วินาทีนี้ฉันไม่รัก ใครมันจะไปรักคนพิการแบบคุณได้ลง ไร้ประโยชน์ ฮัลโหลค่ะเจ๊โฉนดที่ดินกุญแจแล้วก็เงินที่เช่ามาเนี่ยหนูไม่เอาแล้วนะคะ แล้วเงินที่มัดจำ1,000อะหนูขอคืนนะคะ
พวกเขาไปกันหมดแล้วทำไมคุณยังไม่ไปไหนล่ะครับ
คุณเองก็คงไม่อยากจะแต่งงานกับคนพิการที่ไร้ประโยชน์อย่างผมหรอกใช่ไหมล่ะแต่งงานกับผมไปก็มีแต่เป็นภาระเปล่าๆผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องมาเสียเวลา
เปล่านะคะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ที่ฉันมาวันนี้ เพราะว่าฉันอยากแต่งงานกับคุณจริงๆ ฉันก็แค่อยากมีคู่ชีวิตดีๆสักคน คนที่รักฉันด้วยความจริงใจ ไม่มองฉันแค่ภายนอกหรือว่าของนอกกายค่ะ
แต่ว่าผมพิการนะครับ คุณไม่รังเกียจผมเหรอ
ไม่รังเกียจหรอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ฉันรับได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าฉันนี่แหละ จะเป็นคนดูแลคุณเอง แล้วก็คอยอยู่ใกล้ๆคุณ เวลาที่คุณรู้สึกท้อใจ
นี่คุณจะดูแลน้องชายของผมได้จริงๆเหรอครับ
จริงสิคะ ถ้าไม่เชื่อดูนี่นะคะ อะ นี่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 คุณเป็นไรอะ นี่ คุณยืนได้ไงอะ คุณพิการไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะอะโวคาโดที่คุณให้ผมกินไง มันทำให้ผมลุกขึ้นยืนได้
จริงเหรอ เฮ้ย จะบ้าเหรอจะเป็นไปได้ไงอะ
จริงสิครับ เนี่ย ถ้าผมไม่ได้กินอะโวคาโดของคุณนะผมคงต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย คุณเป็นผู้มีพระคุณของผมซะแล้วล่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้น อะโวคาโดฉันต้องขายดีแน่เลยอะ ทำคนพิการอย่างคุณ ก็มายืนได้ แถมยังวิ่งได้ด้วย โอ้โหหัวเราะอะไรคะ
คิดไปไกลแล้ว นี่คุณเชื่อผมด้วยเหรอ ผมล้อเล่น
พวกเราก็แค่อยากจะทดสอบว่าที่เจ้าสาวของเฮดนะครับ
ใช่ครับผมแค่อยากจะรู้ว่าถ้าผมพิการจริงๆอ่ะ ยังจะมีคนอยากแต่งงานกับผมอยู่ไหม ต่อจากนี้ไป คุณไม่ต้องมาดูแลผมหรอกนะเยลลี่ ผมจะดูแลคุณเอง
ถ้าเป็นแบบนั้น คุณก็แย่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า คุณต้องดูแลฉัน และก็ต้องดูแลสวนอะโวคาโด 1,000 ไร่
พันไร่
เหนื่อยหน่อยนะคะว่าที่สามีของฉัน ไอ้เต้าอะโวคาโด อะ <laughs> โวคาโด
ไม่ว่าจะพันไร่หมื่นไร่หรือแสนไร่ ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆผมก็ไม่เหนื่อยหรอกครับ
รักแท้ จะไม่แพ้อะไรเลย
นี่มันคืออะไร แบรนด์โพนี่สตาร์งั้นเหรอ ฉันไม่ใช้กระเป๋ายี่ห้อถูกแบบนี้หรอกนะ ฉันบอกคุณว่ายังไงกระเป๋าที่ฉันอยากได้หลุยส์วิตตอง
ผมรู้ครับ แต่ กระเป๋าใบนี้มันก็สวยดีนะครับ ที่รักครับ ถ้า ธุรกิจผมประสบความสำเร็จอะ ผมจะซื้อกระเป๋าที่คุณอยากได้ทุกใบเลยครับ ขอแค่ คุณเชื่อใจผมเถอะนะครับ
ฉันไม่สนเลิกพูดเรื่องโง่สักทีเถอะ ฉันก็เห็นคุณพูดแบบนี้มาตลอดอ่ะก็ไม่เคยเห็นคุณประสบความสำเร็จสักที ฉันยอมตายดีกว่าให้ฉันมาใช้กระเป๋ายี่ห้อถูกแบบนี้ไป ฉันหิวแล้วพาฉันไปกินข้าวได้แล้ว
เราไปกินอะไรกันดีครับ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ฉันอยากกินสเต็กกับไวน์
โห คือ เราไปกินอะไรที่ถูกกว่านี้หน่อยไหม อ่า ร้านอาหารข้างทางไหม
ร้านอาหารข้างทางงั้นเหรอ นี่คุณรอฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย คุณก็เห็นอยู่ว่าฉันแต่งตัวมาสวยขนาดเนี้ยคุณยังจะพาฉันไปทานร้านอาหารข้างทางอีกนะ เอาอีกแล้วสินะ เมื่อไหร่คุณจะเอารถขยะคันนี้ไปทิ้งสักที
ที่รัก ผมก็บอกคุณแล้วไง ถ้าธุรกิจผมประสบความสำเร็จอะ ผมจะซื้อรถคันใหญ่ๆ และพาคุณไปทุกที่ที่คุณอยากไปเลย
จะให้ฉันบอกคุณอีกกี่รอบว่าไอ้บริษัทง่ายๆของคุณเนี่ยมันไม่มีวันสำเร็จหรอก
ดีสักที เราไปกันเถอะครับ ที่รัก ผมขอร้องแล้วครับ เชื่อใจผมเถอะนะ
เลิกพูดมากสักที รีบไปกันเถอะฉันหิวแล้ว ฉันไม่อยากให้ใครมาเห็นว่าฉันนั่งรถคันเก่าๆอย่างนี้หรอกนะ
เนย คุณกลับมาแล้วเหรอครับ
มีอะไรเหรอ
คือ ผมตื่นเต้นที่รอคุณจนแทบจะทนไม่ไหวแล้วครับ โห คุณได้กระเป๋าที่คุณอยากได้แล้วนี่ครับ
ใช่ ก็เพราะว่าคุณไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันไง ฉันก็เลยต้องหาทางซื้อเองอะ
อ๋อ ครับ ยินดีด้วยนะครับ คือ คุณมานั่งก่อนสิครับ ที่รักครับ เราก็ คบกันมา2-3 ปีแล้วอะ ผมดีใจมากเลยนะที่มีคุณอยู่ในชีวิตอะ ผมนึกภาพตัวเองไม่ออกเลยอะ ถ้าไม่มีคุณอยู่ในชีวิต เหนื่อยครับ แต่งงานกับผมนะครับ
เดี๋ยวนะ นี่คุณไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม คุณยังกล้าเรียกว่าแหวนอีกเหรอ เม็ดเล็กกับเม็ดทรายอะ
ผมรู้ ผมก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอะ ผมสัญญา ถ้าคุณเชื่อใจผม ถ้าธุรกิจผมประสบความสำเร็จ คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะ
คุณฟังฉันนะเต้ คุณจะให้ฉันพูดอีกกี่รอบว่าไอ้ธุรกิจงอกง่อยของคุณน่ะไม่มีทางสำเร็จหรอก และฉันก็ไม่มีวันแต่งงานกับคุณ ฉันไม่ยอมใส่ไอ้แหวนเพชรเม็ดเล็กแบบนั้นบนนิ้วฉันหรอกนะ นี่เต้ คุณรู้อะไรไหม ว่าเหตุเขาพูดถูก คนแบบคุณอะ ไม่มีวันมีวันนั้นหรอก
คือใครเหรอครับ
เขาก็เป็นผู้ชาย ที่ฉันอยากได้อะไรเขาก็สามารถซื้อให้ฉันได้ไง ฉันไม่มีทางรอคุณหรอกนะ คุณอยากรู้ไหมล่ะว่าใครเป็นคนซื้อกระเป๋าใบนี้ให้ฉันอะ
หมายความว่ายังไงล่ะครับ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ขอร้องนะ คุณเชื่อใจผมเถอะนะ
ไม่ ฉันทนคุณมามากแล้วฉันอยากได้ผู้ชายที่เลี้ยงฉันได้ซื้อทุกอย่างให้ฉันได้ พาฉันไปนั่งรถหรูไปทุกที่ที่ฉันอยากไป โชคดีนะเต้
ผมเสียใจมาก ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า เนยจะทิ้งผมไปแล้วจริงๆ เนยสานสัมพันธ์ต่อกับเฮด ในที่สุด เนยก็เจอคนที่ตอบสนองความต้องการของเธอได้ คนที่สามารถซื้อทุกอย่างที่เธออยากได้ได้ ในขณะเดียวกัน ผมก็เริ่มทำใจ หันมาสนใจพัฒนาทำธุรกิจของตัวเอง และผมก็ได้พบกับคนที่เชื่อในตัวผม คนที่ไม่ได้หวังเงินจากผม เนยกลายเป็นมือที่สาม เพราะเฮดเขามีภรรยาอยู่แล้ว ชีวิตเนยก็เริ่มแย่ลง ในขณะที่ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจผมประสบความสำเร็จ แล้ววันหนึ่ง ผมก็ได้บังเอิญพบกับเนย
อ้าวเต้
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ นั่น กระเป๋าหลุยส์วิตตองเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ ไหนคุณบอกว่า คุณไม่ชอบสะพายกระเป๋าที่ไม่ใช่ของแบรนด์เนมไง
ของเพื่อนฉันนะคะไม่ใช่ของฉัน แล้วนี่รถของคุณเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีเพิ่งซื้อใหม่น่ะ ชอบรถคันใหญ่
ที่จริงแล้วอ่ะ ฉันเพิ่งคิดได้อะค่ะ ว่าฉันอดคิดถึงคุณไม่ได้เลย
ๆผมไม่เข้าใจอ่ะ แล้วแฟนคุณล่ะ คนที่ชื่อเฮดที่รวยๆอะไรนั่นอ่ะ
อ๋อ เราสองคนเลิกกันแล้วอะค่ะ เขามีคนใหม่แล้ว คุณอย่าไปสนใจเลยค่ะ คุณจำแหวนที่คุณให้ฉันได้ไหมคะ ฉันมาลองคิดคิดดูแล้วอะฉันว่ามันก็สวยดีนะคะแล้วก็ พอดีกับนิ้วฉันเลยอะ
เต้คะ
อ้าวขวัญ มาพอดีเลย ผมขอแนะนำนะ ขวัญนี่เนย เนยนี่ขวัญ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ ว่าคุณมีแฟนแล้ว
ความจริงเรามั่นกันแล้วล่ะค่ะ เต้อะเขาเพิ่งขอฉันแต่งงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง สวยไหมล่ะคะ ฉันน่ะบอกเขาแล้วนะคะว่าเพชรอะไม่ต้องใหญ่มากก็ได้
ก็ผมอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณนี่นา
ขอบคุณนะคะ เราไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวจะไปดินเนอร์สายเอานะคะ
ครับ ผมจะไม่ให้คุณพลาดสเต็กกับไวน์หรอกนะ ดีใจที่ได้เจอนะครับ ผมขอตัวก่อน
ฉันไม่เข้าใจ ทำไมผู้หญิงคนนั้นได้ทุกอย่างแต่ฉันไม่เคยได้อะไรเลย
ก็เพราะว่าเขาเชื่อในตัวผมไง คุณจำได้ไหม ที่คุณโกรธที่ผมไม่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้คุณอะ แต่ขวัญเขาโกรธผมทุกครั้งที่ผมซื้อของแบรนด์เนมให้เขา
ไม่เอาค่ะ คุณเก็บไว้ทำธุรกิจเถอะ
เขาอยากให้ผมเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจแทน คุณโมโหผมตลอด ถ้าผม ไม่พาคุณไปกินร้านอาหารหรูๆแพงๆแต่ขวัญจะโมโห ถ้าผม พาเขาไปกินร้านอาหารแพงๆ เขาจะทำอาหารให้ผมกินเอง แล้วเขาก็ให้กำลังใจผมในการทำงาน คุณทิ้งผมไป เพราะผมไม่ซื้อแหวนเพชรเม็ดใหญ่ แต่ขวัญเขาอยู่ข้างผม เขาเชื่อใจผม จนผมประสบความสำเร็จ และเขาก็สมควรได้รับแหวนเพชรเม็ดโต ทีนี้นึกออกหรือยัง เขาเชื่อในตัวผมทั้งที่ผมไม่มีอะไรและตอนเนี้ย ผมก็อยากให้ทุกอย่างที่ขวัญอยากได้ ขอตัวก่อนนะ ผู้คนมักจะเข้าหาเราตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าคนพวกนั้นไม่ได้อยู่กับคุณในวันที่คุณลำบาก เขาแค่หวังผลประโยชน์จากคุณเท่านั้น จงเห็นค่าคนที่อยู่เคียงข้างคุณ ในวันที่คุณไม่มีอะไรเลย